สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าววันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพล บุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวครับคุณผู้ฟังสัปดาห์นี้เองเนี่ยหลังจากที่มีการหยุดยาวมานะครับก็จะเหลือเวลาของการทำงานในสัปดาห์นี้นะครับก็เพียงสองวันครับคุณผู้ฟังแล้วเราก็จะได้หยุดนะครับในส่วนของเสาร์อาทิตย์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามครับอาจจะมีในการเดินทางกลับอยู่ในช่วงนี้บ้างนะครับก็เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการขับขี่บนท้องถนนนะครับถ้าหากมีอาการง่วงนอนก็อย่าลืมจอดพักที่ปั๊มได้นะครับหรือว่าจุดบริการประชาชนได้นะครับที่ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยได้มีการวางจุดบริการไว้นะครับซึ่งขับขี่อย่างปลอดภัยเมาไม่ขับง่วงนอนก็จอดพักนะครับ เราพูดถึงรายละเอียดของข่าวในวันนี้เลยแล้วกันนะครับทางด้านของทางรัฐบาลครับได้มีการวางแผนแม่บทนะครับ เอ็ม อาร์ Map นะครับโดยเป็นการพัฒนานะครับมอเตอร์เวย์นะครับคู่รถไฟสิบเส้นทางนะครับเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งเชื่อมโยงภูมิภาคนะครับลดพื้นที่เวียนคืนได้นะครับถึง หนึ่งจุดสามห้า แสนไร่ลดค่าเวียนคืนนะครับ สองแสนล้านบาทนะครับสะท้อนวิสัยทัศน์นะครับของทางรัฐบาลที่ได้มีการวางแผนไว้นั่นเองโดยทางรัฐบาลนะครับได้เล็งเห็นแล้วก็เร่งรัดนะครับในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับด้านคมนาคมเพื่อเป็นการวางฐานรากนะครับให้การพัฒนาประเทศรองรับการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับให้กับพี่น้องประชาชนทำให้นะครับหลายโครงการเองเนี่ยก็มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องจนเกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างเป็นประจักษ์นะครับคุณผู้ฟังทั้งในส่วนของพื้นที่ถนนนะครับแล้วก็ทางรางทั้งนี้นะครับยังได้มีการติดตามนะครับอย่างใกล้ชิดในการที่จะให้แผนพัฒนานี้ครับมีการเดินหน้าต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งล่าสุดนะครับกรมทางหลวงเองนะครับได้มีการสรุปร่างนะครับแผนแม่บททางหลวงพิเศษนะครับระหว่างเมืองการศึกษาความเหมาะสมนะครับทางด้านเศรษฐกิจวิศวกรรมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นนะครับภายใต้การศึกษาแผนพัฒนาโครงข่ายนะครับทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองระบบทางรางนะครับและรวมไปถึงนะครับในส่วนของระบบในส่วนของ เอ็ม อาร์ Map นะครับซึ่งได้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมากำหนดส่งผลการศึกษาปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับจากนั้นนะครับจะเป็นการนำเสนอกระทรวงคมนาคมเพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีในการพิจารณาเห็นชอบโครงการนะครับตามผลศึกษาต่อไป ทั้งนี้นะครับทางรัฐบาลเองนะครับก็ได้มีการศึกษาแผนแม่บทต่างๆนะครับเพื่อเป็นการปรับปรุงแผนแม่บทในการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บูรณาการกับแผนพัฒนาระบบรางโดยเป็นการวางแผนในการพัฒนาพร้อมกันแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องก่อสร้างพร้อมกันโดยขึ้นอยู่กับแผนปฏิบัติการนะครับของหน่วยงานที่รับผิดชอบของแต่ละโครงการซึ่งการวางแผนนะครับแต่ละโครงการของการก่อสร้างมอเตอร์เวย์ควบคู่ไปกับทางรถไฟนะครับพร้อมกันจะทำให้ใช้เขตทางนะครับที่มีอยู่เนี่ยได้อย่างเต็มที่ทั้งโครงการนะครับมอเตอร์เวย์และรถไฟ เพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพการจราจรและขนส่งสูงที่สุดและเชื่อมโยงนะครับในส่วนของโครงข่ายนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเป็นการเปิดโอกาสนะครับทางการค้าและการลงทุนนะครับลดการเวียนคืนที่ดินและการแบ่งแยกชุมชนสามารถพัฒนานะครับความเจริญไปสู่พื้นที่ใหม่ปรับปรุงการเชื่อมโยงโครงข่ายเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมโยงนะครับระหว่างภูมิภาคด้วยนั่นเอง สำหรับในส่วนของการศึกษาเบื้องต้นนะครับในแผนแม่บทนั้นนะครับมีทั้งหมดสิบเส้นทางครับคุณผู้ฟังซึ่งจะประกอบไปด้วยเส้นทางทั้งหมดนะครับรวมกันกว่า หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรครับซึ่งในแผนพัฒนาเป็นมอเตอร์เวย์นะครับรวมกับระบบรางนั้นนะครับคุณผู้ฟังซึ่งระบบรางเนี่ยก็จะมีระยะทางกว่า สามพันห้าร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร ประมาณว่านะครับจะลดพื้นที่นะครับเวียนคืนที่ได้ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ไร่และลดค่าเวียนคืนที่ได้กว่าประมาณ สองแสน ล้านบาททีเดียวครับคุณผู้ฟังสำหรับในส่วนของแผนพัฒนานะครับก็จะแบ่งออกเป็นสามระยะนะครับคุณผู้ฟังซึ่งระยะสั้นนะครับห้าปีนะครับเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จำนวนทั้งหมดเก้าโครงการระยะทางรวมนะครับสามร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับซึ่งก็มูลค่าอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับก็จะประกอบไปด้วยในส่วนโครงการที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือโครงการส่วนต่อขยายยกระดับอุตราภิมุขนะครับช่วงรังสิตบางกะปิระยะทาง ยี่สิบสอง กิโลเมตรก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเปิดให้บริการนะครับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในส่วนโครงการที่สองนะครับโครงการบางขุนเทียนบางบัวทองระยะทาง สามสิบห้าจุดแปด กิโลเมตรก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเดียวกันและเปิดให้บริการนะครับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และรวมไปถึงนะครับโครงการนะครับบางบัวทองบางปะอินระยะทาง สามสิบสี่ กิโลเมตรก่อสร้างนะครับในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแล้วก็จะเปิดใช้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เช่นเดียวกันครับคุณผู้ฟัง ในส่วนของทางเชื่อมต่อนะครับทางที่สี่นะครับทางเชื่อมต่อถนนวงแหวนนะครับรอบที่สองด้านตะวันตกนะครับและตะวันออกนะครับระยะทาง สี่ กิโลเมตรก่อสร้างนะครับในปี หกแปด เช่นเดียวกันนะครับและเปิดให้บริการในปี เจ็ดหนึ่ง เช่นเดียวกันในส่วนเส้นทางที่ห้านะครับเส้นทางนครปฐมปากทอระยะทางนะครับหกสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับก็จะก่อสร้างปี หกแปด และเปิดใช้บริการในปี เจ็ดสอง ครับเส้นทางที่หกครับเส้นทางสงขลาสะเดาระยะทาง หกสิบเก้า กิโลเมตรก่อสร้างปี เจ็ดสิบ นะครับเปิดให้บริการในปี เจ็ดสี่ ครับคุณผู้ฟังและในส่วนเส้นทางที่เจ็ดครับเส้นทางพิเศษจตุโชตินะครับวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครรอบที่สามด้านตะวันออกระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตรนะครับจะก่อสร้างในปี หกเจ็ด และเปิดให้บริการในปี เจ็ดสิบ ครับคุณผู้ฟังและในส่วนเส้นทางที่แปดนะครับวงแหวนรอบที่สามครับด้านตะวันออกนะครับช่วงหลักกิโลเมตรนะครับทรสามศูนย์ห้าถึงทรสามสี่นะครับระยะทาง ห้าสิบสอง กิโลเมตรจะก่อสร้างในปี เจ็ดสิบ และเปิดให้บริการในปี เจ็ดสิบสาม ครับคุณผู้ฟังและในส่วนระยะทางเส้นทางที่เก้าครับคุณผู้ฟัง ก็คือเส้นทางชุมพรระนองระยะทางนะครับเก้าสิบสี่กิโลเมตรก่อสร้างนะครับปีเจ็ดสิบและเปิดให้บริการในปีเจ็ดสิบสามนั่นเองนะครับในส่วนทั้งเก้าโครงการทั้งหมดนั่นก็คือในส่วนของแผนระยะสั้นห้าปีนะครับคุณผู้ฟังและมาพูดในส่วนของแผนระยะกลางบ้างครับคุณผู้ฟังซึ่งจะวางแผนไว้ถึงสิบปีก่อสร้างนะครับตั้งแต่ปีเจ็ดสิบเอ็ดจนถึงปีเจ็ดสิบห้านะครับจะรวมจำนวนกว่าห้าโครงการครับระยะทางกว่าเก้าร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยทางที่หนึ่งนะครับโครงการนครปฐมสุพรรณบุรีระยะทางเจ็ดสิบกิโลเมตรแหลมฉบังปราจีนบุรีระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรวงแหวนรอบที่สามด้านตะวันออกนะครับระยะทางประมาณหกสิบเจ็ดกิโลเมตรวงแหวนรอบที่สามนะครับด้านใต้นะครับก็ระยะทางเจ็ดสิบเก้ากิโลเมตรและในส่วนที่ห้านะครับวงแหวนรอบที่สามด้านตะวันตกนครปฐมระยะทางยี่สิบสี่กิโลเมตรครับคุณผู้ฟังและมาพูดถึงในส่วนของโครงการระยะยาวบ้างครับคุณผู้ฟังที่จะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีในการก่อสร้างนะครับซึ่งก็จะอยู่ในปีราวๆ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก จนถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า จำนวนทั้งหมด เก้า โครงการครับคุณผู้ฟังระยะทางเนี่ยกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรซึ่งมูลค่าโครงการนะครับกว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับโดยแผนภาพรวมนะครับมีดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจนะครับ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแผนพัฒนาระบบรางนะครับจะประกอบไปด้วยรถไฟทางคู่รถไฟสายใหม่รถไฟความเร็วสูงโดยกำหนดแผนพัฒนาสามระยะนั่นก็คือระยะห้าปีนะครับรวมเส้นทางและระยะทางนะครับ สองพันสี่สิบแปด กิโลเมตรมูลค่าการลงทุนครับอยู่ที่ หกแสนหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทระยะสิบปีนะครับระยะทางรวมนะครับเก้าร้อยห้าสิบแปดกิโลเมตรมูลค่าอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นหกร้อย ล้านบาทนะครับและในส่วนของระยะยาวนั่นคือยี่สิบปีครับคุณผู้ฟังระยะทางรวมกว่า สองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรครับคุณผู้ฟัง ซึ่งทางนี้นะครับคุณผู้ฟังการวางแผนโครงการคมนาคมในครั้งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เป็นครั้งใหญ่นะครับสะท้อนวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็เล็งเห็นถึงความพัฒนาในการพัฒนาพื้นที่นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบพื้นฐานควบคู่ไปกับการขยายโอกาสทางด้านของทางการค้าการลงทุนผลักดันอุตสาหกรรมใหม่และ บี ซี จี โมเดลในการวางโครงสร้างเพื่ออนาคตของประเทศไทยแล้วก็เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนส่งต่ออนาคตที่ดีให้กับประเทศไทยด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับว่าโครงการดังกล่าวที่ได้มีการพูดถึงไปในช่วงต้นนะครับจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะสามารถล่นระยะเวลาในการเดินทางและรวมไปถึงนะครับล่นระยะเวลาในการขนส่งนะครับคมนาคมได้ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็สร้างเสร็จในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะสามารถช่วยในการเอื้อประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนในการสัญจรได้เช่นเดียวกันนะครับมาสู่อีกหนึ่งข่าวนะครับในส่วนของข่าวประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับคุณผู้ฟังในช่วงที่ผ่านมานะครับทางด้านของศิริราชเองเนี่ยก็ หวังคนไทยนะครับในการร่วมกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาตินะครับเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรติสร้างสุขภาพมุ่งให้แผ่นดินไทยนะครับไร้สโตรกนะครับตั้งเป้า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนผนึกกำลังครั้งยิ่งใหญ่นะครับทั่วประเทศนะครับยี่สิบเก้าตุลานี้ครับคุณผู้ฟัง โดยทางด้านของคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับที่ได้มีการขอขอบคุณหน่วยงานภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงการศึกษากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ที่ร่วมขับเคลื่อนโครงการนะครับผ่านเขตสุขภาพทั้งสิบสามเขตทั่วประเทศตลอดจนนะครับพันธมิตรและภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนกว่า สี่สิบ หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของศิริราชมูลนิธิกรมประชาสัมพันธ์มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชมูลนิธิไทยคมการกีฬาแห่งประเทศไทยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพปาร์คลันไทยแลนด์กรุ๊ปกลุ่มบริษัท King Power บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนบริษัท True Corporation บริษัทกีฬาสปอร์ตจำกัดธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนบริษัทไทยดอร์สันจำกัดสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทยบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดบริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่จำกัดซึ่งทั้งนี้นะครับการสนับสนุนความร่วมมือดังกล่าวนะครับก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีในการจัดโครงการดังกล่าวขึ้นครับคุณผู้ฟังโดยทางด้านของผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชครับได้มีการกล่าวความคืบหน้าโครงการนะครับว่าขณะนี้นะครับมีประชาชนนะครับให้ความสนใจในเรื่องของการรักสุขภาพมากยิ่งขึ้นเห็นว่าในการรักสุขภาพนะครับด้วยการออกกำลังกายเป็นอีกหนึ่งการป้องกันนะครับไม่ให้เกิดโรคภัยรวมถึงนะครับโรคหลอดเลือดในสมองเช่นเดียวกันทั้งนี้นะครับนับตั้งแต่ว่ามีการเปิดรับสมัครมานะครับมีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการทั่วประเทศแล้วกว่า หนึ่งแสน คนครับคุณผู้ฟังอย่างไรก็ตามครับผู้จัดการงานนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมถึงตามเป้านะครับที่ตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเพื่อให้เกิดนะครับปรากฏการณ์การรวมตัวเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตที่มีผู้ร่วมกิจกรรมมากที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศไทยซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับคุณผู้ฟังขณะที่ประธานศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชครับก็ได้มีการกล่าวแนวคิดในหัวข้อคนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกนะครับในปีนี้นะครับว่าได้มีการเล็งเห็นนะครับว่าคนรุ่นใหม่นะครับเป็นกลุ่มคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีพลังกายพลังใจความมุ่งมั่นซึ่งหากว่ามีการปลูกฝังให้ความรู้นะครับจะสามารถส่งต่อแนวทางในการใช้ชีวิตทั้งของตนเองของครอบครัวรวมไปถึงคนในชุมชนได้นะครับว่าควรปฏิบัติตนอย่างไรให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงห่างไกลต่อโรคตลอดจนนะครับหากมีการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองสร้างความตระหนักรู้ถึงแนวทางในการปฏิบัติหากคนในครอบครัวนะครับหรือว่าคนในชุมชนเกิดอาการโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันต้องดำเนินการอย่างไรนะครับให้ทันท่วงทีนับได้ว่านะครับคนรุ่นใหม่นะครับเป็นอีกหนึ่งแรงพลังสำคัญและเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนะครับไทยไร้สโตรกนะครับได้เป็นอย่างดีครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของนายกสมาคมนักศึกษาแพทย์ศิริราชผู้แทนคนรุ่นใหม่นะครับกล่าวถึงบทบาทของ New Gen ซึ่งปัจจุบันนะครับนับว่าเป็นพลังสำคัญในส่วนของ Young Thai Fight Stroke นะครับซึ่งเป็นการขับเคลื่อนสังคมผ่านการสร้างสรรค์สื่อสารนะครับรู้โรคหลอดเลือดสมองสื่อสารและก็ส่งต่อความรู้โรคหลอดเลือดสมองแนวทางในการดูแลนะครับโดยตรงและเป็นการเริ่มตั้งแต่สมาชิกคนในครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาติด้วยนั่นเอง ทางด้านของด้านศิลปินดาราต่างๆนะครับก็ได้มีการออกมากล่าวในการออกกำลังกายอย่างเป็นประจำและสม่ำเสมอนะครับเพื่อที่จะเป็นการดูแลสุขภาพแล้วก็ห่างไกลต่อโรคต่างๆได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ฟังจึงได้มีการขอรณรงค์นะครับเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกเพศทุกวัยครับคุณผู้ฟังมาร่วมกันในการออกกำลังกายอย่างง่ายๆด้วยตนเองไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับนอกเหนือจากกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตแล้วนะครับมีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวนมากในทุกๆปีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวิ่งและอาการบาดเจ็บนะครับจากการวิ่งสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพและมีการแบ่งปันความรู้นะครับและประสบการณ์การออกกำลังกายแก่นักวิ่งมือใหม่ว่าควรวิ่งอย่างไรให้ปลอดภัยและยั่งยืนให้การออกกำลังกายนะครับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเช่นเดียวกันโดยโครงการนะครับจะไม่สามารถจัดและประสบความสำเร็จไปได้เลยนะครับถ้าหากว่าไม่ได้รับความร่วมมือสนับสนุนนะครับด้วยดีเสมอมานะครับจากหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนและรวมไปถึงนะครับพันธมิตรภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับรวมไปถึงนะครับคนรุ่นใหม่นะครับที่เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญหลักได้มีการร่วมแรงร่วมพลังในการรณรงค์ส่งเสริมนะครับให้คนไทยลุกขึ้นมาในการออกกำลังกายอย่างปลอดภัยและสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะครับโดยกิจกรรมเดินวิ่งปั่นนะครับป้องกันอัมพาตจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นี้นะครับพร้อมกันทั่วประเทศโดยค่าสมัครจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ บาทต่อท่านพิเศษสำหรับกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า บาทต่อท่านพร้อมทั้งนะครับได้รับเสื้อบิลนะครับส่วนเหรียญนะครับที่ระลึกเนี่ยจะได้รับเมื่อเข้าเส้นชัยนะครับในเวลาที่กำหนดสำหรับในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับจะจัดขึ้นณท้องสนามหลวงนะครับตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาในช่วงเช้าจนถึง เจ็ดนาฬิกานะครับโดยมีกิจกรรมในการออกกำลังกาย สาม กิจกรรมครับคุณผู้ฟังซึ่งจะประกอบไปด้วยเดินในระยะทาง ห้า กิโลเมตรวิ่งมินิมาราธอนนะครับระยะทาง สิบ กิโลเมตรและปั่นจักรยานนะครับระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับคุณผู้ฟังอย่างไรก็ตามนะครับใครที่สนใจก็สามารถไปดูข้อมูลได้นะครับที่ทางเว็บไซต์ของทางศิริราชนะครับหรือว่าทาง Facebook ได้เช่นเดียวกันซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็เพื่อที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ครับกับกิจกรรมครั้งนี้ที่จะทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการออกกำลังกายซึ่งรายได้ทั้งหมดนะครับจากการจัดกิจกรรมของโครงการนี้นะครับคุณผู้ฟังนำเข้าสู่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและจะจัดสรรนะครับเข้าบัญชีแสงนำใจไทยทั้งชาติระดับจังหวัดเพื่อใช้ในการจัดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติปีต่อๆไป รวมไปถึงนะครับกิจกรรมเชิงรุกนะครับด้านโรคหลอดเลือดสมองในพื้นที่เพื่อเป็นการยกระดับนะครับการเข้าถึงการรักษาโรคหลอดเลือดสมองที่มีมาตรฐานให้กับคนไทยทุกสิทธินะครับได้รับการรักษาโรคดังกล่าวนะครับแบบเท่าเทียมกันแม้ในพื้นที่ที่ห่างไกลหรือว่าถิ่นทุรกันดารอีกทั้งนะครับค่าสมัครนะครับสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่าจากศิริราชมูลนิธินอกจากนี้นะครับได้ดูแลสุขภาพที่แข็งแรงแล้วยังได้ทำบุญร่วมกันอีกหนึ่งทางด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่เราสามารถร่วมกันในการออกกำลังกายแถมยังได้อิ่มบุญด้วยเช่นเดียวกันใครที่สนใจนะครับก็ขอย้ำอีกรอบนะครับว่าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางเว็บไซต์ศิริราชได้หรือว่าผ่านทาง Facebook ได้เช่นเดียวกันนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ขอเชิญชวนลูกๆทุกคนร่วมแสดงความรักความกตัญญูต่อแม่ ด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ไปกราบแม่กันนะครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เราสองคนถืออยู่นี้นะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมาย โดยหาซื้อได้ที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ สี่แยกตึกชัย ถนนราชวิถี และที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศไทยค่ะ
โรคหลอดเลือดสมองป้องกันได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยการออกกำลังกาย มาร่วมขยับกับกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ
โดยศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช และภาคีเครือข่าย ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม รีบสมัครได้ที่ race dot thai dot run ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้
มาออกกำลังกายเพื่อให้แผ่นดินไทย ปราศจากโรคหลอดเลือดสมองกันนะครับ
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน